เอา อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
เจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่หม่องนี่ เห็นนั่งตั้งโดนแล้วแหม เป็นหยังเจ้าเว้ามาดู
ปวดแข้วห้วย
เอ้า ปวดแข้วแล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดบัด
สิหยัง ไปถอนแล้วเนาะ
สิบ่ได้ไปโรงพยาบาลอีกซะบ่
ไปเฮ็ดหยังโรงพยาบาล
เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ ถ้าบ่ไปโรงพยาบาล
อยู่แถวบ้านเฮาก็ถอนได้
อยู่แถวบ้านเฮาก็มีบ่
แม่น มีแล้วเนาะ
อยู่ไส
บ้านยายลอยนั่นดิ
ยายลอยลาวเป็นร้านค้า ลาวบ่ได้เป็นหมอ ไปถอนจั่งใด
ลาวบ่แม่นหมออยู่ แต่ว่าลาวมีแนวถอน
มันมีแนวถอน
แม่น
แล้วลาวถอนจั่งใดล่ะ
50 บาท
50 บาท
แม่น ลาวถอน 50 บาท
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นอยู่
แม่นถอนแข้วก็มีแต่ 400 500 50 บาท แม่นบ่
แม่น เอามา 50 บาทเนาะ
เอา 50 บาท
แม่น
แม่นบ่ล่ะ ถอนแข้ว 50 บาท
แม่นนะ 50 นั่นละ
เอา
เนี่ย ปวดแข้วนี่
อ่ะ เมื่อกี้ขึ้นเป็นสียิ้มๆ เมื่อกี้ก็หน้าบูดอยู่แม่
เอ้า ก็คนสิได้ถอนแหม
โอ้
ไปก็เด้อบาดนี้
หน้าบูดหน้าบึ้งอยู่บาดนี้ พุ่น ทั้งอยู่ทั้งแลนดีใจหลายสิได้ถอน เฒ่าห่าเอ้ย
ยังยิง
เป็นหยังอีกล่ะ
ยังกินบ่นี่
นี่แหละ ผัดผักบุ้งนี่แหละ น้ำมาใส่แน่ น้ำมาใส่แน่ โอ้ย เฒ่าห่านี่ บ่ต้องสแต็กดอกข้าวนั่น โอ้ย โอ้ รถคือหกคักหกแน่แท้ มีแต่ขี้ตัวนี่ ไปเฮ็ดความสะอาดเลย อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์ เจ้ามานี่ดู
เป็นหยังอีกเลยเด้อนี่
เจ้าคือบ่เฮ็ดความสะอาดในรถแน่ คือให้หกคักแท้
เออ เดี๋ยวเสียดอกจะจ่มหลาย
โอ้ย บ่ให้จ่มจังไดเนาะ มีแต่ขี้ ขี้ ขี้แม่บ่จัก อันนี้จักเทื่อแม่
จ่มคักจ่มแน่ จ่มเช้าจ่มแลงโลดเว้ย
จ่มแล้วมันเป็นหยัง
มันนั่นค่ำเนาะ
ค่ำแล้วเป็นหยัง
สิแทงมันมีด้ามมึงวะ
แทงเขาเจ้าของตายนะ เฮ้ย อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
มีหยังอีกล่ะ
เจ้าบ่ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
ไปห้วย
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าที่หลักสวยแล้ว
เออ เดี๋ยวสิไปอยู่ห้วย
เอาอยู่บ่กาแฟสวยปานนี้
ห้วย เอาไว้บางทีทำงานหน่อยเด้อ
ไปที่ทำงานบ่
แม่นๆ โอเค โอเค
โต๊ะทำงานเจ้า
นี่แหละ วางไว้นี่แหละ
วางนี่เด้อ
โอเค
วันนี้ซักแล้วๆ อย่าลืมไปล้างถ้วยล้างจานเด้อ
พ่อวิทย์ พ่อวิทย์
แม่นหยังล่ะ
หนูจะเอารถมอไซค์ไปหาเพื่อน
ห่วย เอาไปจั่งใด พ่อจะไปธุระอยู่
ถ้าไม่ให้มอไซค์อ่ะ หนูจะบอกแม่นะ
เฮ้ย บอกแม่เรื่องว่าพ่อจีบผู้สาวน่ะนะ กี่รู้แล้ว กี่ให้อภัยพ่อแล้ว
ไม่ใช่เรื่องนั้น
เอ้า เรื่องไหนอีกเด้อนี่
เรื่องที่พ่อขโมยตังค์แม่
ขโมยตังค์แม่ ไม่ อย่าไปเว้าเด้อลูก ไปไปไป
ซั่น งั้นก็เอามอไซค์ให้หนูสิ
เออ เอาไปไปไป ขี่ไปตอนไหนขี่ไปลูก มา มาตอนไหนก็แล้วแต่เด้อ
เป็นหยังกันล่ะสองพ่อลูก
บ่ ลูกมาเอามอเตอร์ไซค์ไป บ่มีหยัง ไปลูก ไป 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 ขึ้นไปลูก ไป บ่มีหยังดอกลูก
บ่มีหยังอีหลีตั๊ว
บ่ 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 ไปลูก ไปเร็ว
ไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์ เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กำลังแก้หนาวอะเนาะ
ใส่แนวแก้หนาวเจ้า
นี่ดิ
เหล้าอะนะ
แม่น
คันว่าเหล้าแก้หนาวได้ เจ้าห่มผ้าหาสิแตกหยัง เอาสมองส่วนใดมาคิด เฒ่าห่าเอ้ย กูละงึดคัก
พ่อวิทย์ พ่อวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
ส่งหนูไปโรงเรียนหน่อย
โอ้ย ไปโรงเรียนจั่งใด๋ ได้ส่งจั่งใด๋นี่ พ่อเช็ดรถอยู่ พ่อบ่ว่าง โอ้ย ให้แม่มึงไปส่งไป
แม่กี่ไม่ว่าง
โอ้ย พ่อก็บ่ว่างคือกันล่ะ
น้องแม่กี่มาด่าเด้อ
บ่ด่าหยัง บ่ย้านดอก มาโลด
ไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์ เออ เจ้าคือบ่ส่งลูกแน่
โอ้ย อ้ายบ่ว่าง ให้ข้าเช็ดรถอยู่นี่
เจ้าสิว่างหรือบ่ว่าง
โอ้ย ว่าง ว่างตั๊ว ไปสิว่าหยังเด่น ไปลูกไป
เขาห่าน ห่านหมา
ไปลูกไป ขึ้นรถ ขึ้นรถลูก